ได้ไหมป้า
อย่ามาถามเราเลยนะ
โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ
ชีวิตของแต่ละคนน่ะพระพูดเลยนะพระที่วัดแต่ว่าแต่ละคนต้องมีจิตใจงดงามไม่ต้องไปยุ่งเรื่องบ้านชาวบ้านเขานะ
ป้าแต่หนูมีจิตใจงดงามนะ
เหมือนเรามานั่งเขาด่าไงไม่รู้นะ
พระย่อมรู้ เหมือนเรามานั่งให้เขาด่า
ใช่ไหมเหมือนเหมือนเรามานั่งเขาไงนะ
ป้าแล้วอย่างเงี้ยถ้าหนุ่มๆมาจีบป้าได้ไหม
ดูคุณนายมอง
ต้องพูดเลยนะ
โอเค
เจ๊ก็ไม่เคยไปถามใครส่วนตัวอย่างนี้เลยนะ
อุ้ยป้าหนูขอโทษนะ ป้าป้าคนนี้สวยไหม
มันถามด้วยเออสวยไหม
มองนะ
ไม่มองไม่มองหน่อยหรอป้า
ไปมองคนอื่นเขามากไม่ดีเขาก็ต้องการส่วนตัวของเขา นี่นะเออคืออย่างเงี้ยพระย่อมรู้นะ
อ่าย่อมรู้ว่า
เป็นคนดี ยิ่งมาเรื่องพระสงฆ์พูดที่วัดเลยอ่ะเราเป็นคริสตัง
อ่ะพี่นี้ลองหน่อยพี่นี้ลองหน่อย
เราเป็นคริสตังอ่ะ
นางฟ้ามาป้า
อุ้ยนางฟ้า
นางฟ้ามาแล้วป้า ตัวหอมมากเลย สวยไหมป้าคนนี้สวยไหม
ไม่รู้จัก
ป้า ป้าพรุ่งนี้ป้าถ่ายรูปกับเขานะ
ไม่รู้จักหนูแล้วเหรอไม่รู้จักแล้วเหรอ
ป้าจ๋าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อนุญาตให้พี่โน่อ๋อไม่ได้คุยกัน
ไม่รู้จักแล้วเหรอ เราไม่ได้คุยกัน ไม่คุยกัน
เนี่ยถ่ายรูปอย่างเงี้ยเนี่ยพระทำโทษ
อุ้ยพาลงโทษเลยเหรอ
พระสงฆ์พระสงฆ์ชี้มือเลยนะ
ป้ามีให้พี่เขาใส่ได้ไหม
อะไรนะ
ที่คาดผม
อุ้ยพี่เขาอยากใส่ที่คาดผมแบบป้าบ้างอะให้เขาได้ไหมจ๊ะป้าจ๋า
ปอยปอยปอยถ่ายปอยถ่ายดิถ่าย
อย่ามาขอกันอย่างนี้นะ
ถ่ายหน่อย
พระพูดไว้กับเราอย่างเงี้ย
ซื้อมาแพงใช่ไหม
ใครใส่ยังไงก็อย่างนั้นไม่ต้องมาขอซึ่งกันและกัน พระเอามือสับเลยอะ
ป้าจ๋า ป้าจ๋าขอเงินซื้อน้ำร้อยหนึ่งจ้า
อุ้ยมึงไปเอาที่ควาย พี่ชายเราเป็นตำรวจเยอะเลยสามคน
โอ้ ป้าจ๋าหิวน้ำมากเลยคอแห้งไม่มีตังค์เลยจ้า
เนี่ย หลานหลานหลานหิวน้ำ
อืม
หลานหิวน้
เขาเรียกคนหน้าด้าน
ขอค่าขอค่าน้ำมันหน่อยครับขอค่าน้ำมันหน่อย
ป้า
ซื้อ
เราเป็นพยาบาล
ถ้าถ้าคนมาขอตังค์เราก็ไม่ต้องไป
ถูกต้องนะย่อมหน้าตาดีสวยพระจะอวยพร ใครร้ายกาจพระเอามือสับเลย
คุณพัส
นี่พระสงฆ์กับซิสเตอร์ที่วัดสอนเรานะ
คนนี้คนนี้
บ้านเราขายของกันมากเลยนะ
มีขายอะไรบ้างคะ
ชีวิตเลี้ยงหนูตั้งบ้านเยอะค้าขายเยอะเจ๊เจ๊พี่สาวรับเสื้อผ้าเยอะ อาชีพบ้านเราดีแล้วก็ไม่เคยไปนินทาอะไร ชาวบ้านมาคุยเลยนะ
แล้วเราแล้วเราก็สวดวันทามาริอาด้วยใช่ไหม
เออใช่ใช่
อื
นี่พูดดีกันทุกคนพระจะรู้นะ
ม
สาธุครับป้า
ป้าจ๋าป้าให้พรหน่อยสิ
สาธุ
สาธุครับ
ให้ได้ดิบได้ดี
เออได้
ขอตังค์
อันนี้คิดเลย
อ้าว ไม่
ก็ไปขอตังค์
เมื่อกี้ยังด่า
เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
ไม่ขอตังค์ให้หนูอยู่เขาด่าอยู่ให้อยู่อยู่
เออเมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
อย่าไปขอเขาได้ไหม
พูดอย่างนี้
ขอตังค์
คนนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาขอตังค์ป้าป่ะ
คนบุคคลนะไปขอตังค์คนอื่นไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมฮะ
พระสงฆ์ที่วัดเอามือสับเลยอ่ะ
สับยังไงครับป้า
เออ
เขามีพิธีของเขา
มีวิธีของเขาอุ้ยเมื่อกี้นี้เสียงเสียงโดนสั่งป้าป้า
นี้เลย
นี่ไม่เคยคิดร้ายกาจกับใครนะ ใครทำกับเราไม่ดีพระสงฆ์ก็เอามือสับที่วัดให้เลยอ่ะ
ป้าเป็นคน ป้าเป็นคนจิตใจดี
พี่ชายเราเป็นตำรวจ
อืม
หลายคนสามคน
โสดด้วยใช่ไหม
เป็นสามคนเลยเหรอ
มีครอบครัวคนเดียว
พี่น้องมีมีชื่ออะไรบ้างนะป้า
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามสัตว์นินรัตสัตว์นินรัชดาวาสนาดนัย
เด็กรัตนา ในมาโนด
มา
ดานายมาโนด
อุ้ยไม่รู้จักทำไม
มาโนสายลุง
แสดงว่ารู้ดีต่อกัน
ดา บ้าดัง
รัตนาวัฒนาใส่ลูก
บ้านเราครอบครัวดี
ใช
อ่า
่
มีแต่คนรู้จัก
ไม่เคย
อ่ะแล้วแล้วแล้วสายไฟสายเมนมาป่ะคะ
ไม่เคยเลอะเลือนเรื่องชาวบ้านเลย
อ่า ใครมาปะย่าใคร
ป้าจ๋าแล้วแล้วสายสายไฟสายเมนมาไหม
มึงไม่ต้องมาถามกูหรอก พระสงฆ์พูดกับเราก่อนเลยนะคนเนี้ยเอามือสับเลย
อารมณ์เสียอีกแล้ว
พูดไม่เข้า
แป๊บอารมณ์เสียอีกแล้ว
พี่ต้องถอยหลังมานิดนึง ไม่รู้จัก
วันนี้ป้าแกอารมณ์ดีเหรอเนี่ย
พระสงฆ์สับเลยนะที่วัดนะ
เออ
ทำมิสาที่วัดนะ เราไม่เคยเลอะเลือนเรื่องชาวบ้านเลยในครอบครัวเราอ่ะ
เราไม่เคยเลอะเลือนนะคะ
ไม่เคยถ่ายรูป
เลอะเลือนเลอะเลือนภาษาป้า
เออเออเออศัพท์ใหม่ค่ะลูก
ศัพท์ใหม่แปลว่า
เขาถ่ายเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
แปลว่าเสือกเหรอ
อะไรนะ
แปลว่าเสือกเหรอคะ
อะไรอ่ะ
เลอะเลือน
ป้ารู้จักเขาไหม
เออคือเราเราไม่เคยเสือกเลยชาวบ้านคือเลอะเลือน
รู้จักเขาไหม
เลอะเลือนเลอะเลือนแปลว่า
อ่ะเลอะเลือนอ่ะเข้าใจไหมเออ
เราไม่เคยเลอะเลือนเพราะว่าเราไม่เคยเสือก
ปากคุยเรื่อง
ปาก
เขาชมเขาไม่ได้นินทาเนี่ยเขาชม
เขาชมนะเขาชมว่าป้าสวยนะ
นางพยาบาลคนสวย พูดก็เพราะไม่เคยด่าแม้สักคำเดียว
มันมันไม่ต้องบัญชาปากหรอกไม่รู้จักมึงเลยมาถ่ายรูปอย่างนี้นะพระสงฆ์มือสับ
โอ้โห ไม่บอกก็เขาไม่รู้ไงเราต้องอธิบายให้เขาฟัง
พระสงฆ์ที่วัดนะ
เราต้องอธิบาย
บ้านเรานั้นทำดีทุกคนไม่เคยเลิกเลือนเรื่องชาวบ้านเลย
นะ ไม่เคยเลอะเลือนเลย
พระถึงด้วยอวยพรบ้านเราก็ขายเยอะเลย ขายของในบ้านเยอะ พี่สาวเย็บเสื้อผ้าพี่ชายเป็นตำรวจ
อืม
พี่ชายเราเป็นตำรวจ
อยู่กันเฉยเลย
แล้วป้าเป็นอะไรป้าเป็นพยาบาลอ๋อ
พยาบาล
ป้าป้าคนเนี้ยเขาใส่เสื้อสีสวยนะคนเนี้ยสีสดใสนะ
เออ
เหมาะไหมเหมาะไหม
เล็บมือจะไม่มีคนรู้ไหน
ป้าให้พรหน่อยสิ
เนี่ยทุกคนยิ้มแย้มอย่างนี้ดีนะ เนี่ยพระย่อมรู้หรอกคุยกันดี
อืม
ไม่ต้องไปนั่งถ่ายรูปถ่ายเรา เพราะว่าคน
นั่งคุยกัน
คนพูดคุยคุยกันเขาก็ต้องวางตัวแบบเรียบร้อยอ่ะ พระสงฆ์สั่งไว้
ป้าจ๋า
ป้าจ๋าให้แม่หนูถ่ายรูปด้วยหน่อยนะอันนี้แม่หนูแม่หนู
ป้าป้าป้าจ๋าป้าจิตใจดี
ยิ้มยิ้มหวานหวานเลยนะป้า
มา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 
เดี๋ยวขอนั่งข้างๆป้าหน่อยนะจ๊ะ กอดกันนะ
อุ้ยสวยทั้งคู่
เพื่อนรักเพื่อนร้ายเอาได้เลยค่ะ
โอเคมองกล้องนะ สวยค่ะ
สวย
นะคะ
ต้องขอต้องขอเขา
มิสามิสา
ใครดีกับเราเราก็ดีด้วย
เอ่อมิสามิสาของ
อ่ะแล้วหนู
ไม่ได้ไปคิดไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย
เอ่อของคิด เอ่อเขาให้คำมิสาขอีงคิดตัง
อืมป้าจิตใจด ขอตังค์ร้อยหนึ่ง
นั่นแน่
เอาแต่ของเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่แหละพระสงฆ์พูดที่วัดเลยมือสับเลยอ่ะ
เอามือสับเลยเหรอ
ป้าป้าเอาเงินให้หลานหน่อยไหมอ่ะ
ไม่ต้องมาขออีกนะ
ป้าหนูขอโทษนะ
หลานหิวน้
สิ่งความจริงที่เป็นพระในวัดก็จะทำโทษคนที่
อันนี้เราเราถึงเรา
ป้า
ไร้กาจ
กินข้าวที่แบบ
ป้าจ๋าแต่หลานหิวน้ำมากเลยอ่ะ
โอเคได้ ก็คือไทยเปิดก่อนเลย
โอ้ หนูไม่มีตังค์เลยอ่ะป้า
ตัวเองคือ
ครึ่งครึ่ง
พี่ตาพี่ตา
อย่ามาพูดอย่างนี้พระสงฆ์มือสับเลยนะ
อีกสิบนาทีเริ่ม
โอเคป้าหนูขอโทษนะจ๊ะ
บ้านเราไม่เคยไปเลอะเลือนกับบ้านชาวบ้าน ไปถ่ายรูปอะไรชาวบ้านไม่ใช่พระสงฆ์ที่วัดอมือสับเลยอ่ะ คนไร้กาจจะ เธออย่างนี้นะเขาจะเวรกรรมคนที่จะแอบยิงเขาอะ พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ป้าป้าขนมมีอะไรบ้างอ่ะ
กำลังเซ็ตเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเอาออกมา
จะจะได้ดูนะว่า
ป้าร้อนไหมจ๊ะ
นะ
อ๋อเขาส่งมาให้อยู่
ร้อนไหม ร้อนแล้วนะ
เป็นชื่อ
ไหนมันมีชื่อ
มันมืดด้วยไง เนี่ยขนม
เดี๋ยวเอา
เนี่ยเนี่ยขนมเต็มไปหมดเลยป้า
เหมือนส่งไปในกลุ่มเรานะ
ป้าชอบแบบไหน
หรือยังไม่ส่ง
บ้านป้าทำอย่างนี้ด้วยไหม
บ้านอาชีพค้าขายในบ้านรวย
มีแต่
ขายขนมเหรอจ๊ะ
ทำขนม
ขายกับข้าว
กับข้าว
บ้านเราอาชีพดี
ป้าชอบกินเมนูอะไรเมนูอะไรจ๊ะ
พี่ชายเป็นตำรวจไง ครอบครัวเข้ามาแวะที่บ้านเยอะเลย
ป้า
นะ
บ้านป้าขายกับข้าวกับข้าวบ้านป้าอันไหนอร่อยสุดจ๊ะ
ทุกอย่าง
แล้วป้าชอบกินอะไรอ่ะ
พี่สาวก็ทำ
ต้มยำชอบกินไหมจ๊ะ
เขาทำ คนบัญชาการ ที่บ้านเราก็อาชีพดีไม่เคยไปเลอะเลือนบ้านชาวบ้านเลยนะไม่เคยไปนั่งถ่ายรูปใครเลยพระสงฆ์ที่วัดน่ะเขาสอนมาแล้วก็มือสับเลยอ่ะ
ป้าขายกำไรสด
คุยคุยกับเจ๊กับทุกคนเลยนะหน้าตา คุยยิ้มแย้มแจ่มใสพระย่อมรู้
พาย่อมรู้ใช่ไหม
ยังรอวันนี้ไง
เผลอจับมือแล้วนึ่ง จับมือแล้วนึ่ง
ป้า
พี่ชายเราเป็นตำรวจไง
ไม่ได้หวานมาก
อืม
ตำรวจมาบ้านทีกันหลายคนแล้วก็มา
อร่อยอยู่ มันไม่ได้หวานแบบแบบ
เขาต้องเข้าเวรกันนะ
หวาน
วันนี้พี่ชายพี่แม่มาไหมจ๊ะ